สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาสอนการโหลดข้อมูลนะคะจากคอมพิวเตอร์นะคะลงสู่ตัวกล้องเหมือนเดิมนะคะจะคล้ายกับคลิป ก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้ตัวที่นำมาสาธิตนะคะก็จะเป็นTotal TOPCON นะคะจะเป็นรุ่น DM นะคะ 101H นั่นเองค่ะ เริ่มจากนะคะ เราจะใช้ตัวข้อมูลเดิมนะคะตัวนี้ที่ได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ นี่จะเป็นข้อมูลเดิมนะคะที่เราได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตแทรก ช่องแรกนะคะช่อง A นะคะที่ได้อธิบายไปนะคะว่าจะเป็นช่อง จุดนะคะพิกัดของแต่ละจุดนะคะ จุดแรกนะคะเราจะ ตั้งให้เป็นจุด ตั้งกล้องนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะจุดที่2นะคะจะเป็นค่าพิกัด backsight นะคะ แล้วก็เป็นจุดที่1 2 3 4นะคะ ก็มีประมาณ10จุดนะคะ ส่วนช่อง B นะคะก็จะเป็นค่าพิกัด N นะคะแล้วก็ช่อง C เป็นค่าพิกัด E ส่วนช่อง D นะคะจะเป็นค่าพิกัด Z ซึ่งเราจะใส่เป็นค่า0ไว้นะคะ ทีนี้พอเราคีย์ค่าพิกัดนะคะ เหมือนกรอกค่าพิกัดลงไปในโปรแกรม Excel เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการบันทึกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเช็คพอร์ตคอมของเราค่ะคลิกขวาที่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็มาตรง Manage ค่ะ ไปที่ Device Manage นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะแล้วก็เลื่อนมาที่พอร์ตนะคะ เช็คพอร์ตคอมนะคะตรงนี้เป็นคอม5นะคะ ให้ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปตรง port setting นะคะ เช็คค่าข้อมูลนะคะหน้านี้นะคะ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะคะเราจะต้องจำข้อมูลตรงนี้ไว้นะคะเพื่อเป็นการ เพื่อที่ว่าเราจะไป เทียบนะคะกับข้อมูลในตัวกล้องของเรานั่นเองนะคะให้ข้อมูลมันตรงกันนะคะ ต่อมานะคะกดไปที่ Advanced เช็คนะคะว่า COM port number ใช่คอม5หรือเปล่านะคะถ้าใช่แล้วนะคะเราก็กดตกลงได้เลยนะคะ ปิดไป ต่อมานะคะไปที่ ตัวโปรแกรมของเราเลยค่ะเป็นโปรแกรม TOPCON นะคะ TOPCon Link นะคะเปิดโปรแกรมนี้ออกมาเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปที่ไฟล์นะคะเพื่อทำการ Open File ก็จะเป็นไฟล์นี้นะคะ CS101 ที่เราได้ทำการ พิมพ์ไว้นะคะใน Excel เมื่อสักครู่นะคะกดนะคะแล้วก็ Open ได้เลย ต่อมานะคะเมื่อค่ามาอยู่ในโปรแกรมเรียบร้อยเราจะทำการเซฟมันอีกรอบหนึ่งค่ะ ไปที่ Save As นะคะ แล้วก็เลือกนะคะว่าจะเซฟไว้ตรง ข้อมูลไว้ลงตรงไหนนะคะ อันนี้เซฟ ไว้ตรงหน้าเดสก์ท็อปนะคะ แล้วก็มาตรง format นะคะ name ตรงนี้นะคะ ให้เลือกตรง coordinate แล้วก็เลื่อนหาคำว่า TOPCON GTS 210 นะคะ /310-10 นะคะ เป็น XYZ นั่นเองนะคะ กดไปแล้วก็ตั้งชื่อ งานของเรานะคะ นี่ตั้งเป็น DM-101H นะคะ เรียบร้อยแล้วก็เซฟได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ งานของเราก็มีอยู่หน้าเดสก์ท็อปเรียบร้อยนะคะ ต่อมาให้เราไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ไปตรง Export นะคะ เราจะ นำข้อมูลนะคะ จากตัวคอมลงสู่กล้องแล้วนะคะ ก็ไปเลือกที่ Export นะคะ ต่อมาด้านซ้ายมือนะคะ ก็ ไปหาข้อมูลของเรานะคะ ที่เราทำการบันทึกเมื่อสักครู่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ DM 101 นะคะ คลิกเข้าไปนะ คลิกค้างไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ มาดูฝั่งทางขวามือนะคะ ฝั่งทางขวามือนะคะ ให้เลือกเป็น TOPCon นะคะ Total Station นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรง Add New Station นะคะ ตรง Name นะคะ เราจะ เปลี่ยนชื่อเป็น ตรง Name นะคะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ หรือว่าจะใส่ค้างเป็น New Station ได้ค่ะ อันนี้เราก็ตั้งชื่อใหม่นะคะ จากนั้นพอร์ตนะคะ ให้เลือกเป็นคอม5นะคะ ให้ตรงกับที่ตอนที่เราเช็คพอร์ตคอมครั้งแรกนะคะ ต่อมาโมเดลนะคะ โมเดลนะคะ ให้เลือกเป็น GTS 6 นะคะ กดตกลงนะคะ แล้วก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นกด สามเหลี่ยมนะคะ ขึ้นมาหน้านี้นะคะ เราจะค้างหน้านี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัว กล้องกันนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของหน้าจอ ของตัวกล้องของเรานะคะ ไปทำการเปิดไฟหน้าจอกันก่อนนะคะ พอมาตรงหน้าจอนะคะ ให้เราไปตรง กดไปตรงเมนูนะคะ จากนั้นก็ไปตรง Memory นะคะ แล้วก็กดไปตรง F4 ค่ะ เลื่อนไปยังหน้าที่ 3 นะคะ เพื่อเลือก Data Transfer นะคะ กดไปตรง F1 นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการโหลดนะคะ ให้ทำการเช็คข้อมูลในคอม ข้อมูลในตัวกล้องนะคะ ว่าตรงกับ ในคอมหรือเปล่านะคะ กดไปตรง F3 นะคะ เช็คให้ครบทั้ง 4 ตัวเลยนะคะ กดไปตรง F1 ค่ะ ให้เลือกเป็นข้อ F1 นะคะ ให้เลือกเป็นข้อ 1 ACK/NAK นะคะ กด Enter นะคะ bullet ของเรานะคะ กดไปยัง F2 เป็น 9,600 นะคะ กด Enter กด F3 ค่ะ เลือกเป็น 8 นะคะ slash none นะคะ กด Enter นะคะ กด F4 เพื่อไปยังหน้า 2 นะคะ กด F1 นะคะ ตรงนี้ให้เลือกเป็น 1 นะคะ เลือกให้ตรงกับข้อมูลในคอมของเรานะคะงั้นกด Enter ค่ะ เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาตรง F2 นะคะ โหลด Data นะคะ แล้วก็สร้างชื่อไฟล์งานของเราได้เลยนะคะ นี่สร้างเป็น 567 แล้วกันนะคะ ชื่อไฟล์งานที่สร้างไว้ในตัวกล้องนะคะ จะเป็น 567 นะคะ กด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดตกลง ก่อนที่จะกดตกลงนะคะ ให้เรามากด Start ในตัวคอมพิวเตอร์เราก่อนนะคะ กด Start แล้วก็กดตกลงนะคะ ตอนนี้นะคะในตัวคอมพิวเตอร์นะคะ ข้อมูลก็ทำการโหลดนะคะ โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเช็คข้อมูลในตัวกล้องกันนะคะ ให้เรากดออกก่อนนะคะ ค่ะมาตรงหน้าจอหลักก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดเข้าไปเมนูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกเป็น F2 นะคะ เราจะไปเช็คข้อมูลกันตรงไฟล์นะคะ ตรง F3 นะคะ กดเข้าไปค่ะ ข้อมูลของเรานะคะจะอยู่นี้นะคะ ไฟล์ชื่อว่า 567 นั่นเองนะคะ กด F2 เพื่อเข้าไปดูข้อมูลค่ะ F1 นะคะ อันนี้เราสามารถ อันนี้ก็เป็นจุดตั้งกล้องของเราที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใน Excel นั่นเองค่ะ จุดตั้งกล้องเป็น BM นะคะ เลื่อนลงนะ BS Backsight นะคะ จุดที่ 1 นะคะ 2 3 4 ค่ะสำหรับการนะคะโหลดข้อมูลจากตัวคอมพิวเตอร์นะคะ ลงมาสู่ตัวกล้อง TOPCON รุ่น DM นะคะ 101H ก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ